เมย์เพิ่งเลิกโรงเรียนมาถึงบ้านแล้วก็ทำส้มตำกินนะคะ ส้มตำกุ้งสด นี่ก็มาทักทายนะจ้า หลังเลิกเรียน มามีหยังมาทักทายคิดฮอดทุกคนเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. Hei hei, moikka.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์วันพฤหัสนะคะทุกคน เมย์เพิ่งเลิกโรงเรียนมาถึงบ้านแล้วก็ทำส้มตำกินนะคะ ส้มตำกุ้งสด สะตอกุ้งสดแล้วก็ขนมจีนค่ะ นี่นะคะกำลังกินเลยค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้ มาจ้า ทุกคนกุ้งค่ะ กุ้งสด กุ้งสดไปซื้ออยู่ร้านไทยค่ะทุกคน อร่อย เราชอบกิน นี่ก็สลัด สลัดค่ะ แซ่บค่ะ เว้าอีสานนะแซ่บ กินของแซ่บๆ แซ่บ กุ้งกับสะตอ สะตอเม็ดใหญ่ๆ แซ่บๆ จ้ะทุกคน ทั้งอีสานทั้งลาวปน ทั้งอีสานทั้งไทยปนกันเลยจ้า ภาษา นี่จ้า สะตอกุ้ง สะตอกุ้งสดอร่อยอร่อย มันนี่ไม่สอบ สอบเทสจ้ะ สอบเทส มื้ออื่นกะมื้อสุดท้ายแล้วจ้ะ ไปโรงเรียน โรงเรียนมื้อสุดท้ายแล้วก็ปิดเทอม ปิดเดือนหนึ่งจ้ะ เปิดอีกทีกะวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมแล้วจ้ะ เดือน 30 มื้อ แซ่บจ้ะ จ้ะ มาสิกินให้เบิ่งจ้ะ อ้าว เหี่ยใส่มือแล้ว เดี๋ยวเบิ่งจ้ะ นี่ กุ้งสด แซ่บอ่ะ ส้มตำต้องใส่พริกแห้ง มันสิแซ่บ หอมแซ่บจ้ะ บ่เผ็ดจ้ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ กุ้งสดสะตอ เผ็ดค่ะ เผ็ดแซ่บ นี่ก็มาทักทายนะจ้า หลังเลิกเรียน ว่ามีหยังมาทักทาย คิดฮอดทุกคนเด้อจ้า บ่ได้ลงคลิป ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปหลาย บ่ได้ลงคลิปทุกวันคือจั่งแต่ก่อนจ้ะ เพราะว่าเปิดเทอมเรียน บ่ค่อยมีเวลาว่างอัดคลิปจ้ะ การบ้านก็หลาย ซั่นคลิปนี้ May ก็จะขอลาไปก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า คัน May พาไปเที่ยวหม่องใด May ก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ May ได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ